โอเคก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปของผมด้วยนะครับมา แล้ววันนี้จะเป็นคลิปแจกตัว อี พี สอง นะครับ ซึ่งตัวที่ผมจะแจกในวันนี้จะเป็น Mythic หนึ่งตัว ไม่ใช่ Mythic ดิ Mythic อ่า จะเป็นกริด Cameraman นะ อ่า แล้วก็คนที่เหลือก็จะเป็นพวก Legend สองสามตัว ให้คนละสองสามตัวนะ อ่ะ อืม และที่ผมบอกว่าเราจะแจก Mythic เพียงแค่หนึ่งตัวเนี่ยก็เพราะว่า เรามีวงล้อสุ่มนั่นเองครับ นี่ อ่า ซึ่งเม้นหกเม้นนี้นะครับ ผมไปคัดเอามาจากคลิป แจก unit อี พี หนึ่งนะ ก็คือคลิป คลิปเนี้ย อ่า ซึ่งถ้าจะให้ผมมี อี พี สามเนี่ย คุณต้องทำสองอย่าง หนึ่งคือพิมพ์ชื่อใน Roblox ของตัวเองที่จะรับของนะ อ่ะ สอง ต้องบอกเหตุผลที่ไม่เวอร์เกิน อ่ะ แล้วก็ขอเหตุผลที่สามด้วย คือขอไม่เวอร์เกินแบบ ขอ ขอ อ่า อัปเกรดไททันดิวแมนครับ อย่างเงี้ย เออ มัน มันเวอร์เกิน มันเวอร์เกิน godly ก็เวอร์เกิน เอาจริงๆนะครับ ขอโทษด้วยนะ อ่ะ แต่ แต่มันเวอร์เกินจริงๆ ผมให้ไม่ได้จริงๆ มัน เราจะแจกไอ้ Mythic หนึ่งตัวใช่ไหม อ่ะ เราแจก Mythic หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ ผมจะแจกเจ้า อ่า อ่า เจ้า Toxic อัปเกรดไททัน Cameraman ละกันนะ อ่ะ ก็คือ Mythic หนึ่งตัว Exclusive หนึ่งตัว แล้วก็ Legend อีกสี่เมน อ่ะ อ่ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นคนที่ได้ Mythic นะ อ่ะ กิจ Cameraman ใครจะเป็นคนได้ไป โอเค คนนี้นะครับ อ่า โอเค คนนี้นะ ที่ได้ Mythic send ไปเลย โอเค เรียบร้อยนะ คนแรก โอเค ต่อไปจะเป็นคนที่ได้ Exclusive นะ ก็คือเจ้า อ่า Toxic Toxic อะไรนะ Toxic Upgrade Titan Cameraman โอเค มา เมื่อกี้สุ่มผิด โทษ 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 ลืมลบ อ่ะ ใครจะได้ Exclusive Toxic Upgrade Titan Cameraman ไป อ่ะ มาจะเป็นคนนี้นะครับ คนคนพุนะ อ่ะ โอเคมาคนนี้ได้ได้ได้อะไรนะ Exclusive นะ อ่ะ ส่งไป อืม โอเค ต่อไปจะเป็นคนได้ Legend นะครับ เหลือสี่คน โอเค อันนี้ผมก็เพิ่งรู้นะครับ ว่ามันส่งได้แบบครั้งละตัว เออ ดังนั้นจะไม่มีการสุ่มวงล้อนะครับ ก็จะได้คนละตัว Legend ไปนะ ก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ โอเค ผมลืมว่ามันส่งได้ตัวเดียว ผมจะให้อ่า เอล เอล Cameraman ให้ไปแล้วกัน อ่ะ โอเคมาส่ง โอเค โอเค คนนี้นะ ไป โอเค เหลือแค่สองคน โอเค คนนี้นะ เม้น เดี๋ยว โอเค คนนี้นะ เม้น เม้นนี้นะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ อ่ะ โอเค ส่งไป อืม มาคนสุดท้าย โอเค มาคนคนสุดท้าย อ่ะ โอเค ตอนนี้คนที่ผมดึงมาก็ได้ครบเรียบร้อยแล้วนะ อ่ะ คนที่ผมดึงมาเนี่ย จะมีเหตุผลที่แบบดีๆทั้งนั้น ถึงบางเมนมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ต่อไปนี้ผมจะเข้มงวดแล้วนะ อ่ะ ก็คือแบบต้องมีเหตุผลที่ดีนะครับ คือแบบมาอยู่ๆขอตัว ขอตัวนะครับ อย่างเงี้ย ไม่ได้นะ อ่ะ โอเค ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ และถ้าคิดว่าเจ้าของช่องหล่อก็ให้กดติดตามไปด้วยนะครับ อ่า ส่วนใครอยากเข้า อ่า เซิร์ฟเวอร์ Discord ของผมนะ ก็สามารถเข้าได้ที่ อ่า ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ อ่า แล้วเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย